SPPM ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชาย ด้วยสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย กินทุกวันดีทุกวัน พร้อมทุกที่ทุกเวลา ด้วยปัญหาสุขภาพของท่านชายที่เราพบบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นร่างกายไม่แข็งแรง ไม่สดชื่น ไม่กระปรี้กระเปร่า อ่อนแรง ไม่มีอารมณ์ในเรื่องกิจกรรมกับคู่รัก และอีกหลายเรื่องสุขภาพ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร SPPM ซุปเปอร์ พาวเวอร์แม็กซ์ ได้นำเอาสมุนไพรที่ช่วยบำรุงร่างกาย มีส่วนผสมเพื่อทำให้ท่านที่กินไปแล้วมีสุขภาพที่ดี และมีความพร้อมมีสุขภาพที่ดีขึ้น สมุนไพรที่ว่ามีดังนี้ ตังถังเช่า สมุนไพรที่ช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง ทำให้สุขภาพแข็งแรง โสม สมุนไพรจีนที่มีมานานและเป็นที่ยอมรับในการบำรุงร่างกาย บำรุงสมอง บำรุงเลือด บำรุงกำลัง หลินจือ ช่วยบำรุงร่างกาย ทำให้ร่างกายของเราปรับสภาพ เพิ่มการทำงาน ทำให้ร่างกายสดชื่น มีความพร้อมในทุกๆวัน วันนี้คุณพร้อมที่จะกลับมามีสุขภาพที่ดี พร้อมที่จะมีความสุขทั้งเรื่องงาน เรื่องสุขภาพ เรื่องสุขเพศ พร้อมในทุกสถานการณ์ พร้อมในทุกทุกที่ทุกเวลาแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วให้ SPPM Super Power Max ช่วยคุณเติมรักให้เต็มสุขนะคะ สุขด้วยกันทาน SPPM ค่ะ ให้ SPPM ช่วยคุณและคนที่คุณรักนะคะ